สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้อง FC มือใหม่มือเก่าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเตรียมดินหรือการปรุงดิน ปลูกพืชผักในภาชนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเข่ง นะเข่งหรือตะกร้า นะปลูกพืชผักในเข่งในตะกร้านะครับ ปลูกในกระถางนะครับปลูกในกระถาง นะในกระถาง นะในกระถางก็จะมีรูระบายอยู่ด้านล่างส่วนด้านข้างจะไม่ค่อยมี นะด้านข้างก็จะทึบนะปลูกใน ถุงปลูกในกระสอบนะครับปลูกใน ภาชนะอื่นๆนะครับ ทีนี้วิธีการปรุงดินนะปลูกพืชผักต่างๆสำหรับวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันผมก็จะมาพูด จากประสบการณ์นะประสบการณ์ที่ทำมาแล้วก็เจอปัญหา บางอย่างก็ได้ผลบางอย่างมันก็ไม่ได้ผล นะครับปลูกพืชผักเนี่ยบางทีก็ได้ผล 100% บางอย่างก็ได้ผล 70-80% ปลูกบางอย่างก็ได้แค่ 50-60% นี่ปัญหาที่พบที่เจอมาเนี่ย นะมีทุกอย่างนะท่านผู้ชมที่ผมลองปลูกลองทำปลูกนู่นปลูกนี่เนี่ย มันก็ไม่ perfect ทั้ง 100% มันก็ต้องมีปัญหานะครับในการทำเกษตร เราทำไปเรียนรู้ไป บางสิ่งบางอย่างไม่มีในตำรานะท่านผู้ชม อย่างที่จะพูดวันนี้ก็ไม่มีในตำรา ก็ไม่มีในทฤษฎีไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับก็จะเอาประสบการณ์จริงๆมาเล่ามา พูดให้พี่น้องเราได้ฟัง ถ้าสมมติว่าเราจะปลูก พืชผักในกระถาง พืชผักในกระถาง ท่านผู้ชมก็ดูกระถาง กระถางในส่วนมากก็จะมีรูระบายน้ำอยู่ด้านล่างหรือด้านตูดหรือด้านใต้ของมัน ส่วนด้านข้างอะไรต่างๆนั้นมันจะไม่มีรูระบายน้ำทีนี้เวลาเราปลูกไปสักพักหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาไหม นะครับปลูกไปสักพักหนึ่งพืชของเราจะเหี่ยว นะพืชของเราไม่เจริญเติบโต นะพืชของเราจะเหลือง พืชปลูกไปแล้วผลผลิตได้น้อย นะครับ อันนี้สาเหตุมันก็เกิดจาก นะ การระบายน้ำมันไม่ดี นะครับการระบายน้ำมันไม่ดี เมื่อการระบายน้ำไม่ดี นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะปรุงดินใส่นู่นใส่นี่ใส่ปุ๋ยใส่นู่นใส่นี่ใส่สารพัด นะครับ ผมก็เจอเหมือนกันนะใส่สารพัดปรากฏว่ามันก็เหลืองมันก็ตาย นะครับก็เกิดจากปัญหา ในเรื่องของการระบายน้ำ ทีนี้การปรุงดินที่จะปลูกในกระถางเนี่ย เราก็จะต้องมาแก้ปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำก่อนที่เราจะเอาดินเติมลงในกระถางนะท่านผู้ชมครับ พี่น้องมือใหม่ครับ ในใต้กระถางตัวเนี้ยก้นกระถางตัวเนี้ย เราก็ควรจะเอาพวกมะพร้าวสับ หรือเศษถ่านหรือก้อนถ่าน นะครับเอามาใส่ นะใส่ไว้สักส่วนหนึ่ง นะไม่ถึงครึ่งนะครับ ใส่ไว้ก้นกระถางก่อน อันนี้ก็เพื่อที่จะไว้กรองแล้วก็ ไม่ให้ดินมันไปอุดตันที่รูนี้ รูด้านใน นะครับไม่ให้ดินไปอุดตันรูด้านในเอาพวกนี้มารองก่อน นะรองไม่ ใส่ก็ไม่ต้องเยอะเกินไปนะครับไม่ต้องถึงครึ่งกระถางก็ประมาณส่วนหนึ่ง นะครับส่วนหนึ่งหนาขึ้นมาสักนิ้วถึง2นิ้ว นะครับเพื่อเวลาเราลดน้ำลงไปเนี่ยผ่านดิน นะไปถึงตรงนี้ไปถึง น้ำไปถึง มะพร้าวสับของเราไปถึงที่เราเอารองเนี่ยมันก็จะระบายน้ำออกได้ดี อันที่สอง เวลาเราจะเอากระถางไปตั้งหรือไปวาง ก็หาอะไรมาลองก้นมันหน่อยก็ดี นะครับหาก้อนอิฐ หรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาลองมาวางนิดนึง ให้ตรงกระถางเรามันพ้นดินมานิดนึง นะพ้นดินนิดหนึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะพ้นดินได้ดี ให้กระถางเราพ้นดินมานิดนึง มันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีถ้าเราเอาวาง ติดแนบดินนะบางทีก็ เราปลูกไปนานๆ ดินข้างล่างก็เกิดความชุ่มชื้น นะดินก็มาอุดที่นี่อีกนะ มาอุดที่รูนี่อีก นะการระบายน้ำมันก็ระบายน้ำไม่ดีอันนี้คือส่วนหนึ่งในเรื่องของการเตรียมกระถางนะครับส่วนที่สอง ในเรื่องของการเตรียมดิน ในเรื่องของการเตรียมดินถ้าเราจะปลูกพืชในกระถางเนี่ย เราก็ควรจะใช้ดินแค่หนึ่งส่วน ก็จะมาใช้ในส่วนของ มะพร้าวสับ แกลบ หรือ เปลือกถั่วอะไรก็แล้วแต่ วัตถุดิบที่เรามีอยู่นะครับจะใช้มะพร้าวสับจะใช้แกลบหมักจะใช้ถ่านเล็กๆปนลงไป หรือว่าใช้เปลือกถั่วเนี่ย อันนี้เราก็ใช้สักสองส่วน ใช้พวกนี้สองส่วนใช้ดินแค่หนึ่งส่วน แล้วปุ๋ยหมักอ่ะ ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ใส่แค่ครึ่งส่วน ยังไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรเยอะนะครับ เราค่อยมาเติมเอาทีหลังตอน พืชของเราจะ โตจะแข็งแรงเราค่อยมาเติมปุ๋ยทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย เติมทีละน้อยและเติมบ่อยๆ นะพืชผักของเราก็จะงามนะการเติมปุ๋ยก็ พร้อมไปด้วยกับการพรวนดิน นะพรวนดินแล้วก็เติมปุ๋ยหรือเติมปุ๋ยแล้วก็พรวนดิน นะครับ อันนี้ในเรื่องของการเตรียมดินเห็นไหมครับ ปลูกในกระถางใช้ดินน้อย ใช้ส่วนผสมเยอะ นะใช้ดินหนึ่งส่วน ใช้แกลบใช้มะพร้าวสับใช้เปลือกถั่วอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่เนี่ย รวมๆกันแล้วนะสักสองส่วน มาบวกกับดิน หนึ่งส่วน ใช้มูลสัตว์หรือปุ๋ยคอกครึ่งส่วน ก็เอามาผสมกัน เอามาใส่กระถางของเรา ใต้กระถางตรงนี้เราก็ใส่พวกถ่านใส่พวกมะพร้าวสับลงไป ความหนาก็สัก2 นิ้ว นะครับ ใส่ลงไปแล้วเอาดินที่เราผสมได้ นะเอามาเติมลงไปนะครับเติมลงไป ทีนี้เวลาเราไปวางก็หาอะไรรองก้นนิดนึง นะรองก้นนิดนึง จะเป็นก้อนหินก็ได้อะไรก็ได้ นะครับวางให้มัน ลอยพื้นมานิดนึงนะครับเวลาเรารดน้ำ นะรดน้ำผ่านลงไปรดน้ำผ่านรดน้ำต้นไม้เนี่ยมันจะผ่านดิน นะครับมันก็จะมาระบายเอารูนี้ได้ดีนะครับ ช่วงใหม่ๆนะครับในการปลูกช่วงใหม่ๆช่วง7 วัน 15 วัน 1 เดือนขึ้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรท่านผู้ชมมันก็ระบายดี แต่ว่าพอถ้าเราปลูกพืชผักที่อายุ นานอย่างเช่นมะเขือปลูกพวกพริก ปลูกอะไรที่มีอายุยืนอายุนานอายุยาวเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเพราะว่า ถ้าเราปลูกนานๆไปพวกนี้มันก็จะย่อยสลายแล้วก็จะเป็นดิน พวกนี้มันก็จะย่อยนะมันสลายเป็นดิน มันก็จะทำให้รูของมันอุดตันอีกนะครับดังนั้นท่านผู้ชมพี่น้องเราพี่น้อง FC มือใหม่ จะปลูกพืชผัก ในภาชนะอะไรก็มาวางแผนก่อนนะครับ ปัญหาอีกอันหนึ่งปลูกในนี้ ในกระถาง นะครับ ปลูกในกระถางที่ปัญหาที่เจอมาช่วงแรกๆไม่ค่อยมีปัญหา ช่วงที่เราปลูกใหม่ เรารดน้ำได้ทุกวันแต่ว่าพอ พืชผักเราเจริญเติบโตไปเนี่ย ปัญหาก็คือการระบายน้ำถ้าระบายน้ำไม่ดีเนี่ย มีระบายน้ำไม่ดีเนี่ย น้ำมันก็จะมาอยู่ดินของเราเนี่ยก็จะมีความชื้นเนี่ยด้านล่างตั้งแต่ครึ่งกระถางลงไปนะท่านผู้ชมผมลองขุดดูเนี่ยตั้งแต่ครึ่งกระถางแล้วเนี่ยก็จะมีความชื้นแฉะเลยแหละท่านผู้ชม น้ำจะเยอะมาก และเป็นช่วงที่รากของพืชกำลัง อยู่ตรงนี้ นะรากของพืชอยู่นี้ เวลาบางทีเราดูด้านบนเนี่ยมันดูมันจะแห้ง แต่ว่า ถ้าขุดลงไปสักครึ่งกระถางเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ดินของเราจะแฉะ เมื่อดินแฉะ ดินแฉะดินมีความชื้นหรือมีน้ำเยอะเนี่ย รากก็ไม่เจริญเติบโต รากก็เดินไม่ดี รากบางส่วนก็เน่าที่ผมเคยขุดออกมาดูนะท่านผู้ชม รากบางส่วนก็เน่าอย่างมะเขือเนี่ยก็เจอ นะมะเขือพริก นะครับเนี่ยที่ปลูกในกระถางเนี่ยมะเขือพริกพวกอะไรเนี่ยจะเจอ พวก กะเพรา นะครับพวกกะเพราพวกอะไรต่างๆก็เจอ นะเมื่อขุดมาปุ๊บรากเหลือนิดเดียว นะครับรากเหลือนิดเดียว ในส่วนของครึ่งกระถางตัวเนี้ยมันจะมีดินมันจะเปียกแล้วก็มีน้ำเยอะ รากก็ไม่ค่อยเดินรากนิดเดียว ก็สังเกตได้จากว่าใบมันเริ่ม เหลือง นะต้นจะไม่เจริญเติบโต ใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่ปุ๋ยรดน้ำไปเถอะท่านผู้ชม มันก็อยู่เท่าเดิม นะครับเมื่อถ้าท่านผู้ชมเจอแบบนี้ก็ลองขุดดู ไม่ต้องเสียดายลองขุดมันดูเราจะได้รู้สาเหตุ ได้รู้ปัญหาของมัน นะครับได้รู้ปัญหาของมันว่า พืชผักที่เราปลูกในกระถางมันทำไมถึงไม่โตมันทำไมถึงเหลือง มันทำไมถึงไม่งาม มันทำไมถึงไม่ขยับไปไหนเลยมันอยู่เท่าเดิม นะขุดดูนะครับ การปลูกพืชในภาชนะที่สอง นะครับปลูกในเข่ง ปลูกในพวกกระสอบ นะปลูกในตะกร้าอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีรูเยอะ นะมันจะมีรูเยอะ นะมันจะระบายน้ำได้ดี นะรดน้ำวันเดียว ตอนเย็นตอนบ่ายมาพืชบางทีพืชเราก็เหี่ยวเพราะน้ำมันระบายได้ดีเกิน นะครับ ปลูกภาชนะพวกนี้มันมีรูเยอะ ทีนี้ในการเตรียมดินจะปลูกพวกเข่งพวกตะกร้าพวก อะไรต่างๆที่มันมีรูระบายเยอะเนี่ยเราก็จะต้องใช้ ดินเยอะขึ้น ใช้ดินสองส่วน ใช้พวกนี้แค่ส่วนเดียว นะครับใช้พวกแกบพวก มะพร้าวสับใช้พวกถั่วปากเกือกเปลือกถั่วอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้แค่ส่วนเดียวนะครับปุ๋ยหมักก็ใช้ครึ่งส่วน ถ้ามี ภาชนะที่มันมีรูเยอะเป็นตะกร้าเป็นเข่งเป็นอะไรนี่ใช้ดินเยอะขึ้น นะใช้ดินเยอะขึ้นเหตุผลก็เพราะว่า ในตะกร้าของเราในเข่งของเราเนี่ยมันมีรูเยอะถ้าเราไปผสม ใช้พวกนี้เยอะ มันก็จะไปยิ่งระบายน้ำได้ดีเกิน นะน้ำเวลาเราลดไปมันก็ไหลออกหมดไหลโจ๊กออกหมด นะครับ ถ้าดินมันน้อยถ้าเราเติมดินมาก ดินมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำเนาะอุ้มน้ำ นะครับอุ้มน้ำรากก็จะมีที่เกาะ เนาะรากก็มีที่เกาะ เวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะไม่ไหลซึมไปน้ำก็จะไม่ไหลออกไวเกินไปหรือระบายเร็วเกินไปนะครับ สิ่งสำคัญในการปลูกพืชผักในเข่งเนาะ ปลูกพืชผักในเข่งถ้า ทางที่ดีก็หาพวกกระสอบ นะครับมาตัดครึ่งก็ได้นะตัดครึ่งแล้วก็เอามารองก้นกระสอบนิดหน่อย นะเราก็รองด้านใต้ ส่วนด้านข้างนี้มันก็จะมีรูระบายอยู่เยอะอยู่แล้วนะท่านผู้ชม รองด้านใต้นิดนึง นะรองด้านใต้นิดนึง นะเวลาเราใส่ดินใส่ลงไปมันก็จะไม่ ไหลออกตรงนี้ดินก็จะไม่ออกตรงรูพวกนี้ นะครับหากระสอบหาอะไรมารองนิดนึง นะครับรองแบบนี้ นะครับ รองนิดหนึ่งแล้วเราก็เติมดินไป ในการปลูกใน ตะกร้าในเข่งในพวกที่มีรูเยอะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปใส่พวก มะพร้าวสับไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วครับไม่ต้องเอามะพร้าวสับหรือเอาถ่านอะไรไปรอง ก้นเข่งก้นกระถางหรอก แล้วก็เอาดินที่เราผสมเนี่ยเติมลงไปได้เลย เพราะว่ารูที่จะระบายเนี่ยมันมีเยอะท่านผู้ชมเนี่ยไหม รูที่จะระบายน้ำเนี่ยมันมีรอบทิศทาง นะรอบทิศทาง ตะกร้ารอบทิศทางเข่ง นะมีหมด มีเยอะเกิน นั้นการปรุงดินที่จะปลูกพวกนี้ต้องใช้ดินเยอะ <coughs> ใช้ดินเยอะใช้พวกมะพร้าวสับใช้สิ่งที่เราจะผสมให้มันร่วนซุยเนี่ยให้น้อยลง นะให้น้อยลง จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมปลูกพวกแตงพวกอะไรในเข่งเนี่ย ในช่วงใหม่ๆเนี่ยมันก็เจริญเติบโตดี นะครับเติบโตดีเจริญเติบโตดีแต่พอพวก แต่พอช่วงที่มันออกลูกออกฝักออกอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นปลูก แตงปลูกถั่วอะไรต่างๆเนี่ยเวลามันช่วงมันออกผลผลิตขึ้นให้เรามาเนี่ย มันจะต้องใช้น้ำเยอะ นะครับใช้น้ำเยอะ เพราะนั้นถ้าลืมรดน้ำวันเดียว หรือถ้าไม่รดน้ำ ทุกวันหรือรดตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าหรือตอนสายๆเนี่ยรดทุกวันเนี่ย ตอนเย็นเหี่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า <coughs> พืช ผักที่เราปลูก ในเข่งในตะกร้าเนี่ยในช่วงที่มันให้ผลผลิตเนี่ยมันต้องใช้น้ำเยอะ นะครับน้ำไปหล่อเลี้ยงลำต้นน้ำไปหล่อเลี้ยงลูกหล่อ เลี้ยงใบอะไรต่างๆใช้น้ำเยอะดูดน้ำเยอะ นะครับรดน้ำนี่ บางทีรดวันละ2 ครั้งนะท่านผู้ชม นะรดตอนเช้า 6-7 โมงเนี่ยไปรดตอน เย็นสัก4 โมงอีกรอบหนึ่ง4 โมง 4 โมงครึ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับที่ผมปลูกแตงปลูกอะไรนะครับที่ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยแล้วปลูกไว้กินในบ้านเนี่ย นะปลูกในเข่งเนี่ยจะมีปัญหานิดนึง เพราะนั้นจากประสบการณ์ที่ทำอยู่เนี่ยก็เลยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับในการปลูกในเข่งเนี่ยต้องใช้ดินให้มันเยอะเพราะต้องการให้ดินมันอุ้มน้ำ ดินมันอุ้มน้ำแล้วก็รากของพืชเนี่ยได้มีที่เกาะยึด นะครับได้เกาะยึด นะครับถ้าเราไปทำโปร่งๆนะครับ ช่วงแรกๆไม่มีปัญหาแต่ช่วงที่ พืชผักของเราให้ผลผลิตมันจะมีปัญหา นะครับมันจะมีปัญหาเพราะว่ามันจะขาดน้ำ น้ำมันระบายออกเยอะ ช่วงนั้นพืชที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยรากก็เยอะมาก รากก็จะเต็มเข่งเนี่ยท่านผู้ชมปลูกแตงปลูกถั่วเนี่ยรากจะเต็มนี่หมด ยิ่งเราปลูก2ต้น3ต้นในเข่งเดียวกันเนี่ย นะครับ แตงก็3ต้นหรือ3หลุมเนี่ยโอ้โหรากไม่ต้องห่วงรากเยอะมาก แล้วก็ต้องการน้ำมากต้องการอาหารมาก ทีนี้การรดน้ำวิธีการรดน้ำปลูกพืชผักในเข่งใน ถุงในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นการปลูกช่วงใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นปลูกด้วยเมล็ด ปลูกถั่วปลูกถั่วพูปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเมล็ดเนี่ยช่วงแรกๆนะเราก็รดน้ำทุกวันได้สามารถรดวันละ2 ครั้งได้ แต่พอพวกนี้มันโตขึ้นมา <coughs> เป็นต้นพันธุ์หรือเป็นกล้าที่มันโตขึ้นมามันเจริญเติบโตแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันท่านผู้ชมครับ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน เราจะรดวันเว้นวันก็ได้หรือ2 วันครั้งหนึ่งก็ได้ นะ2 วันค่อยรดทีหนึ่งก็ได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ดินของเรามันเปียกอยู่มันชื้นอยู่ นะครับมันควรรดไม่รดอันที่หนึ่ง ก็โดยวิธีที่หนึ่งก็ โดยการสังเกตท่านผู้ชม เราก็มองดู นะถ้ามันมีความชุ่มชื้นอยู่เราก็ยังไม่ต้องรด วิธีที่สอง จับดูก็ท่านผู้ชมครับ เอามือขูดแล้วก็จับดูก็ได้ ดินที่มีความชื้นก็จะมีความเปียกความชื้น แค่มือสัมผัสเราก็รู้แล้วว่ามีความชื้น ไม่จำเป็นจะต้องไปหาเครื่องมือวัด ความชื้นน้ำนู่นนี่นั่นให้เปลืองเงิน ใช้ตาเราเนี่ยก็สังเกตใช้มือเราเนี่ยสัมผัส นะครับท่านผู้ชม แล้วก็อันที่สามใช้ประสบการณ์ นะประสบการณ์ถ้าทำไปนานๆก็จะมีประสบการณ์ว่า พืชพวกนี้มันควรรดน้ำกี่วันครั้ง <coughs> จะรดวันเว้นวัน จะรด2 วันทีหรือ3 วันที นะครับอันนี้เราก็ต้องใช้วิธีการ สังเกตหรือใช้ประสบการณ์ของเรา นะครับปลูกพริกปลูกมะเขือ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องรดทุกวันถ้ามันโตแล้วนะท่านผู้ชม มันออกลูกออกผลแล้วไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน ที่เรารดกันที่เรารดน้ำกันทุกวันก็มันเกิดจากความเคยชิน นะครับความเคยชิน เพราะว่ารู้สึกว่าเย็นๆมาหรือเช้าๆมาใครว่าง ตรงไหนก็อยากจะเปิดน้ำสายยางฉีดแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าพืชมันต้องการหรือไม่ต้องการ เราก็ไม่เคยไปเดินไปดู ดินของเราเป็นไงเป็นผงแบบนี้ไหมหรือว่ามีความชื้นแบบนี้ นะมันชุ่มอย่างนี้อยู่ แล้วเราก็ไม่เคยไปจับดูไม่ขุดดูแล้วก็ไม่เคยสังเกต เช้ามาหรือบ่ายมาก็อยากจะรดน้ำเช้ามาบ่ายมาก็จะรดน้ำแล้วอันนี้เรารดตามความเคยชิน นะครับรดตามความเคยชิน ก็พี่น้องท่านใดก็ พี่น้อง FC ของเรานะครับที่ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ปลูกพืชปลูกผักในกระถางในภาชนะปลูกในถุงปลูกได้อะไรก็แต่ ก็ ลองมาปรับดูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ลองสังเกต ลืมบอกไปอีกตัวหนึ่งในเรื่องของการปลูกในถุง ปลูกในถุงนี่ก็เหมือนกระถางนะท่านผู้ชม รูระบายน้ำนิดเดียว นะครับรูนิดเดียว ระบายน้ำไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับอย่างนี้ นะก็การเตรียมดินก็ ควรจะใช้พวกนี้ พวกแกลบพวกอะไรต่างๆเนี่ยสองส่วนใช้แค่ดินส่วนเดียวก็เหมือนปลูกในกระถาง อันนี้ก็ต้องให้โปร่งปลูกในถุงนี้ก็ต้องให้โปร่งนะครับปลูกให้โปร่ง นะปรุงดินให้โปร่งนะครับ นะเพราะว่า ถ้าเราปลูกไปเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ย นะช่วงแรกๆไม่มีปัญหาอะไร ดูแลไปสักครึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ย ถ้าท่านเทถุงออกมาดูท่านจะรู้เลยว่า ครึ่งถุงเนี่ย นะดินครึ่งถุงตัวเนี้ยจะมีอุ้มน้ำเต็มอยู่นี่ นะครับเวลารากมันลงไปเนี่ย มันไปเจอน้ำเยอะ รากมันก็ไม่เดิน นะ ปลายรากมันก็เน่า เพราะว่า ถ้าเรารดน้ำทุกวันทุกวันเนี่ยดินครึ่งถุง ตรงนี้นะครับเนี่ยครึ่งถุงเนี่ย ลงไปข้างล่างถึงก้นถุงเนี่ย อุ้มน้ำนะครับดินจะอุ้มน้ำมาก นะดินจะอุ้มน้ำมากผมเคย เทมาดูแล้วว่าปลูกผักกาดปลูกอะไรในถุงเนี่ย มันทำไมไม่โตสักที มันทำไมไม่ไปไหนสักที ก็ต้อง ใช้วิธีการ พิสูจน์มันเป็นอะไร ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อ ตรงเนี้ยน้ำมันเยอะดินมันแฉะเลยแหละท่านผู้ชม นะดินมันแฉะเลยแหละ นะครับก็ปัญหาก็เกิดเหมือนกันเพราะนั้น <coughs> ปลูกพืชผัก จะปลูกอย่างไรก็แล้วแต่จะปลูกในภาชนะอันไหนก็แล้วแต่ก็ เราก็ควรจะดูภาชนะของเราอีก นะครับแล้วก็ควรจะดูจากพืชด้วย พืชตัวไหนมันชอบน้ำพืชตัวไหนมันไม่ชอบน้ำ นะครับอย่างผักบุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึง รดน้ำไปทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่ตาย นะครับปลูกพวกผักกาดพวกสลัดพวกมะเขือพวกพริกพวกอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปรดน้ำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ตาย นะครับ ช่วงปลูกใหม่ๆอาจจะรดได้ทุกวันอาจจะรดเช้าเย็น แต่พอมันโตขึ้นมาเราอาจจะวันเว้นวัน นะครับหรือว่า2วันรดทีอันนี้ก็ดูที่พืชผักของเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญ ไปตรวจดูจับดูดินในภาชนะที่เราปลูก นะครับและสังเกตดู ว่ามันยังชื้นอยู่หรือไม่ ถ้ามันยังเปียกมันยังชื้นมีความชื้นอยู่เราก็ยังไม่ต้องรด สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ